สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ เจอโอค่ะ แน่นอนค่ะ โอมีรถมารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ ชุดแต่งเมกามาอีกแล้วค่ะ อย่ารอช้าเลยค่ะ จะเป็นรุ่นไหนนะคะ และตกแต่งแบบไหนนะคะ มาดูในคลิปได้เลยสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะคือรุ่น วายแทค สี่คูณสอง นั่นเองค่ะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับคันด้านข้างของโอนะคะ เป็นสีดำนะคะ ถ้าเป็นสีขาวสีส้มนะคะ หรือว่าสีเหลืองจะเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตกแต่งอะไรบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมทีละจุดเลย เริ่มจากด้านหน้านะคะ ที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ มีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ค่ะ โอเปลี่ยนกระจังหน้าให้กับลูกค้าใหม่เป็นกระจังหน้าทรงเดียวกับ Raptor เลยนะคะ ฟอนต์ F O R D นูนๆสามมิติแบบนี้เลยนะคะ สีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนค่ะ สามจุดแบบนี้เลย สีส้มสีขาวเลือกได้นะคะ กระจังหน้าของเราเห็นไหมคะลูกค้ารังผึ้งใหญ่มากๆ กระจายความร้อนได้ดีเลย ลมจะเข้าช่องนี้นะคะ วายแทค ของเราก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟเป็นรูปตัว C นั่นเองนะคะ มีไฟ daylight นะคะ ที่วิ่งตอนกลางวันนะคะ ติดตลอดเวลาเลย และที่สำคัญค่ะ โอใส่ชุดครอบให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ เป็นชุดครอบสีดำด้านนั่นเองนะคะ ด้านหน้า ด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเนาะ แล้วก็ใส่ชุดครอบนะคะ ด้านหน้าเรียกว่าเท่แล้วนะคะดุดันนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ อย่างที่โอแจ้งนะคะว่ารถคันนี้นะคะ โอแต่งสไตล์เมกานั่นเองนะคะดุดันไม่แพ้ใครเลยนะคะนั่นก็คือนี่เลยนะคะ ที่สไตล์เมกาของแท้เลยนะคะ ต้องเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ออฟเซ็ตลบ สี่สิบสี่ เลยนะคะ ในส่วนของยางค่ะ เราจับคู่กับยาง เอ็ม ที นั่นเอง ยาง เอ็ม ที ดอกยางใหญ่มากๆนะคะ เป็นยางตะกุยนั่นเองนะคะ หน้ายางนะคะจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ ที่สำคัญค่ะ ด้านล่างนะคะ เราทำการยก สอง นิ้วเพิ่มพิเศษนะคะ ใส่ปีกนกของโยกให้ด้วยอ่าเรียกได้ว่าช่วงล่างจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซุ้มล้อไปด้วยเลยนะคะ นี่เราก็แถมซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ ขนาด หก นิ้วนั่นเองนะคะ สีดำด้านแบบมีหมุดนั่นเองเป็นหมุดหลอกนะคะ อยากให้ลูกค้าเห็นค่ะด้านข้างถ้าใส่ ออฟเซ็ต ลบ สี่สิบสี่ แม็กนะคะ แล้วก็ยางของเราจะยื่นออกจากตัวรถเยอะไหม นี่แหละค่ะ นี่คือคำตอบนะคะว่ายื่นไหม ยื่นค่ะลูกค้า ถ้าเป็นลบ สี่สิบสี่ จะยื่นออกจากตัวรถประมาณ สอง นิ้วได้เลยนะคะ สเปคนี้คือเท่สุดๆเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากให้ยื่นเยอะนะคะ แนะนำค่ะเป็นลบ สิบแปด นะคะ หรือลบ ยี่สิบสี่ ค่ะสำหรับ คันนี้นะคะเป็นรถสีดำค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะมีการติดสติกเกอร์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะคะคำว่า Raptor นั่นเองนะคะ เป็นสีเทานะคะ รวมถึงนะคะ ตัวเบ้ารองมือโอก็แถมให้ด้วยนะคะรุ่นนี้นะคะกันสาดค่ะเรียบร้อยเลยนะคะ ฟิล์มอันนี้เราก็ติดตั้งพร้อมเลยนะคะ ด้านบนราวหลังคานะคะ ตัวนี้เป็นราวหลังคาตรงรุ่นนะคะ เป็นรุ่น วายแทค นะคะ ก็จะมีราวหลังคาแล้วก็ sport bar ติดตั้งมาจากโรงงานเลยสำหรับด้านท้ายนะคะ โอติดตั้งชุดครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ เป็นสีดำด้านเนาะรวมถึงตัวนี้เลยค่ะ ครอบฝาท้ายกระบะค่ะ ฟอนต์ FORD ของเราจะทำเป็นสีดำเงานั่นเองเนาะตัดกับสีดำด้านนะคะ ในส่วนของตัววายแท็กของเรานะคะ ก็มีกล้องซ่อนอยู่แล้วนะคะ ใต้โลโก้เนาะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรอบคันนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งรถของโอนะคะ อยากได้รถนะคะขอบ ยี่สิบ นะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์และก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ค่ะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ